มินตันอยากให้มินเฟย์รับสิ่งนี้ไว้
อะไรอ่ะ เฮ้ย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มินตันอยากให้มินเฟย์รับไว้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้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 
อยู่ด้วยกันนานๆนะถ่ายต่อไว้ไหม
ไหวไหว
สวัสดีค่ะ มินตันดิ๊งด่องนะคะ ทุกคนคะ จากคลิปที่มินตันถ่ายกับมินเฟย์นะคะ คือแบบว่านี่คลิปเปิดตัวล้านวิว เร็วมาก แล้ว TikTok ทุกคนดูอ่ะ ขึ้นให้ดู หนึ่ง สอง สาม สามคลิปที่มีมินเฟย์เนี่ยล้านวิว up ทุกคลิปเลยอ่ะ มีคลิปหนึ่งจะสิบล้านวิวแล้วคือแบบ โอ้ตอนแรกอะมินตันอะแอบคิดในใจนะคะว่าแบบจะไหวไหมเนี่ยดูคลิปแรกทุกคนก็น่าจะดูออกนะคะว่ามินเฟย์เก่งมาก เก่งแบบมินตันต้องคอยแบบส่งมุกให้ตลอดอะว่าแบบกลัวมันเงียบ แต่กลับกลายเป็นว่าคนชอบที่มินเฟย์แบบว่าเรียบร้อยแต่แบบโก๊ะโก๊ะอะไรเงี้ยแล้วมันดันเข้ากับ character ของมินตันเฉยเลย ด้วยความที่แบบทรงผมเหมือนกันสไตล์การแต่งตัวเหมือนกันแนวโลลิเหมือนกันนะคะ แล้วแบบพอมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนดูบอกว่าชอบมากที่พี่มินตันกับพี่มินเฟย์ถ่ายคลิปด้วยกันอยากให้ถ่ายคลิปกันบ่อยๆ วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาสู่ขอมินเฟย์ตามสัญญาค่ะและที่สำคัญมินตันจะให้เงินเดือนมินเฟย์เป็นแบบพนักงานประจำเลยค่ะ และเดี๋ยวมาดูกันว่ามินเฟย์เนี่ยจะเรียกเงินเดือนมินตันกี่บาทนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะทักไปบอกว่าไปกินหมูปิ้งด้วยกันไหมเดี๋ยวไปหาที่ห้อง ก็เดี๋ยวเราไปกันค่ะทุกคน นี่มินตันซื้อหมูปิ้งมาฝากด้วยแหละ มินตันจะล่อมินเฟย์ลงมาว่าแบบมากินหมูปิ้งกันไหม แล้วก็มินตันจะกระชากกุญแจห้องแล้วก็วิ่งขึ้นไป แผนเป็นไง ชั่วร้ายไหมคะ ปฏิบัติการแผนหมูปิ้งล่อมาเชือด <laughs> มินเฟย์บอกว่ากำลังลงมานะคะ
มาทำอะไรเนี่ย
มาแล้วมาแล้วเร็วมาแล้วนี่เขาซื้อหมูปิ้งมาฝากด้วยแหละ นี่นี่หมูปิ้งสิบไม้เลยเนี่ยดูสิ
โอ้
กินข้าวยังกินข้าวยัง
ยังจะพาเขาอ้วนใช่ไหม
ฝากฝากฝากถือหน่อยฝากถือหน่อยฝากถือหน่อยอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวถือให้นะไม่เป็นไรอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวถือให้นะไม่เป็นไร
เฮ้ย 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 จะไปไหนวะ ใช้ไม่เป็นใช้ไม่เป็นติดตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่
อะไร
พ่อเขารู้
ไม่มีคำว่าลบไม่มีใครลบไปกว่าห้องมินตัน เราเป็นฝาแฝดกันห้องเธอก็เหมือนห้องเราอ่ะบอกเลขห้องมา บอกเลขห้องมาไม่งั้นไม่ให้กินหมูปิ้งเหรอ
เอาไปเอาไป
ไม่บอกกดแล้วบอกมา
พ่อก็รู้
บอกอ่ะชิมชิมชิมห้องชิมห้องมา หกเจ็ดแปดเก้า
ไม่ใช่
ใช่ใช่ลิฟต์นี้ไหมที่แบบว่าเห็นเขาบอกว่ามีข่าวว่าเห็นผู้หญิงยืนอยู่แล้วก็หายไป
ไม่มี
ใช่เหรอ
ไม่มีอย่าพูดดิกู อย่าพูดนี่ยิ่งหล่อนๆอยู่เขาเคยติดลิฟต์นี้ด้วย
จริงดิ
เออ
เป็นไง
มันไม่ประตูไม่ยอมเปิดห้านาทีแม่งก็ทีแม่งก็ไม่ยอมเปิด ไปเอา
เดี๋ยวเรามาดูห้องมินเฟย์กันนะคะนี่กุญแจอยู่กับมินตันถึงแม้จะแบบว่าไม่ยอมบอกห้องหรือว่าจะแบบว่าอุบอิบยังไงก็ไม่ได้แล้วเรามีกุญแจแล้ว
ถามความสมัครใจเขาบอกว่าเดินไปแบบไม่รู้
เดินเหรอ
ทางเดิน
เต้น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 เปิดทางไหนวะ อ๋อห้องของสาวกินห้องสาวๆมันเยอะเยินอย่างนี้นี่เอง
เขาน่าจะกินหมูปิ้งนะ
หอมหมูปิ้งเนี่ยนี่ใครแอบแอบใครอยู่ตรงนี้แอบใครห่มใครไว้
อย่าเพิ่งเข้ามา
ทำไม ทำไม
อย่าเพิ่งเข้ามา
ทำไมล่ะทำไมล่ะ
ไม่บ้าไม่มีไม่มีใคร
แอบมาปูผ้าเนี่ยฉันไม่เชื่อว่าเธออยู่คนเดียวแล้วจะปูผ้าแบบนี้
ข้างในคือไม่ได้พับ ข้างในไม่ได้พับนี่อุตส่าห์ปกปิดปกปิด
คอนเทนต์ต้องเรียวๆคุณต้องเปิดความจริงให้โลกรู้
ข้างในไม่ได้พับปิดปิด
คนเราตื่นนอนมันไม่ใช่สภาพนี้มันต้องเป็นสภาพนี้มันต้องเป็นสภาพนี้สภาพนี้
เฮ้ย โทรศัพท์กระเด็น
เฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ย
กางเกงนอน นี่คุณเก็บเสื้อผ้ายังไงให้มันมีที่นอนมีอีกไหมเนี่ย
ตอนแรกเขาจะใส่ไงแล้วเขาก็ไม่ใส่แล้วเขาก็เลยวางไว้อย่างนี้
อันนี้อันนี้อะไรผ้าเช็ดหน้า
ผ้าห่มเลยผ้าห่มเลย
อะไรผ้าห่มเยอะจังวะดูไว้นะคะผู้ชายคนไหนที่จะจีบนะคะก็พวกเราสองคนนี่
ต้องการพ่อบ้านนะคะ
พ่อบ้านนี่ต้องแบบว่าทำงานอย่างหนักเลย
สนใจมาเป็นพ่อบ้านให้มีไหมคะโอ้ยเน่จัง
แหมทำมาเป็นเหลือกองผ้าหย่อมหย่อมแย่มแย่มแบบว่าโอ้โหช่างภาพมากทำเป็นบอกว่าฉันยังไม่ได้จัดเฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย
สีดำด้วยอะไรขนาดนี้
จะมาเปิดออกสื่อไม่ได้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวมินตันจะขอรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะ อะไรหัวเราะอะไร
โอ๊ย อะไรเนี่ย
ใส่ยัง
ใส่แล้ว
หอมหอมหอมทุกคนคงอยากรู้ใช่ไหมคะว่ากลิ่นอะไรเดี๋ยวมินตันจะรีวิวแบบละเอียดอีกรอบนะคะ
จะบอกว่าเหม็นนะ
กลิ่นแบบดอกไม้แบบตุ่นๆดอกไม้ที่กำลังเฉาๆอ่ะ
ๆมันมีด้วยเหรอดอกไม้
เราเล่นนะคะเราเล่นเอาจริงๆคือเสื้อในของผู้หญิงส่วนมากมันไม่มีกลิ่นอะไรนะคะทุกคนจะเป็นกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มจริง
กลิ่นนวลกลิ่นนวล
อ๋อไม่ไม่ไม่โฆษณายังไม่เข้าอย่าเพิ่งไปชี้
โฆษณาน้ำยาปรับผ้านุ่มเข้าได้นะคะ
โฆษณาน้ำยาปรับผ้านุ่มเข้าได้นะคะ
เอาทุกอย่าง
เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน อีกอันนึงที่เรายังไม่ได้บุกเข้าไป
ไฟห้องน้ำมันเสีย เฮ้ยอันนี้
นี่ห้องน้ำแอบมาล้างมาเนี่ยพื้นเปียกๆเนี่ย
ไม่ได้มา
คุณแบบจัดทรงทุกอย่างแล้วอะ
ห้องน้ำมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
พอไลน์บอกว่าจะมาหาปั๊บ
รีบเก็บห้องเลย
รอข้างล่างตั้งนานเลยอันนี้อะไรเนี่ยของกินเล่นนะ
ถั่วดำ
เดี๋ยวนะ เม็ดถั่วเต็มเลยกินได้ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ กินได้เอ้ยแต่อันนี้ทำไมมันมีแมงขึ้นละ
โอ้ กี่ปี
อันนี้มันขึ้นแต่อันนี้ไม่ขึ้น
โอ้ยแมงเนี่ยแอบจัดน่ะ
นี่นี่คุณจะมาทำอะไรเนี่ยฮะมาทำอะไรห้องฉันเนี่ย
เราจะมาคุยเรื่องธุรกิจแต่ก่อนอื่นนั่งกินหมูปิ้งก่อนไหนรีวิวหมูปิ้งดินี่ชวนมากินหมูปิ้งนะเนี่ยแกต้องฝึก
อืม
tie-in ของลองขายหมูปิ้งให้แบบว่าคนที่ดูอยู่แบบหิวตามดิ
นี่นะคะหมูปิ้งมันเยอะไหม้ด้วย <laughs> หอมหวานอร่อยนะคะ
อันนี้นี่นี่นี่ เดี๋ยวเมื่อกี้เลียทำไม
tie-in ไง tie-in หมูปิ้งไง
เอ้ยต้องทำให้มันน่ากินแบบใส่สุดๆสิอ่ะพร้อมกับข้าวเหนียวอ่ะ
เป็นตาทำให้เราดูก่อน
นี่นะคะทุกคนหมูปิ้งเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่มินตันซื้อประจำเนื้อเขานี่แบบว่าจะนิ่มนะคะรสชาตินี่คือแบบฉ่ำเข้าไปข้างในนะฮะเทคนิคของมินตันคือกัดข้าวเหนียวก่อน อืม อ๋อ อร่อย
อร่อย
มันต้องแบบนี้เห็นไหมทุกคนหิวป่ะทุกคนหิวไหมคะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องธุรกิจกันเดี๋ยวกินหมูปิ้งให้เสร็จก่อน
พี่คะ
มากินหมูปิ้งด้วยกันไหมคะ
มากินหมูปิ้งด้วยกันไหมคะ
คู่มินมินนี่บอกเลยว่า service ได้ทุกเวลา กินแป๊บ
กินแบบหนึ่งนะคะ
One eternity later.
โอเคกินเสร็จแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องคอนเทนต์ของเราต่อกันดีกว่า
อืม วันนี้คอนเทนต์มินตันมาทำอะไร
คอนเทนต์ของเราอันเนี้ยจะมาพาตัวเธอไปอยู่ด้วยไง
จริงปะเนี่ย
จริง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 
จริง
ใช่จริง
จริง
จริง จริง คือเขาอะได้คุยกับทีมงานไว้แล้วคลิป TikTok ที่มีมินเฟย์สามคลิปเลยอะคือแบบว่ายอดวิวดีมากได้เข้าไปดูบ้างเปล่า
อ่ะ ดูอยู่ดูอยู่
เห็นไหมแบบล้านวิวทุกคลิปอะไรเงี้ยเออก็เลยคุยปรึกษากันกับทีมงานว่าจะเอามินเฟย์เนี่ยเข้าบริษัทดิ๊งด่องมาอยู่ด้วยกันเลยแบบว่าถ่ายคลิปด้วยกันแบบบ่อยๆเลยแบบ
ร้านทุกอันเออ อืม อืม
TikTok ลง YouTube อย่างเงี้ย
เฮ้ยจริงวะ
จริง อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมือนี่คืออะไร ดีใจทำมืออย่างนี้นะคะทุกคนแกไปฝึกท่าดีใจมาจากไหน
อ่ะอย่าคิดมาก
ไม่ไม่ไม่ โอเคก็นั่นแหละคือแบบว่าคือแบบว่าเอ้าไม่จบไอ้นี่ชอบคือแบบว่าถ่ายคลิปกับเรากินกับเราแล้วก็มีเงินเดือนให้ด้วยสนไหม
อืม เอ้ย
สนไหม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 
เอ้ยสนสนสน
คือแบบว่าคือค่าตัวเนี่ยเขาคุยกับทีมงานไว้ละต่อเดือนนี่คือแบบจุกๆเลยแบบเดือนนึงใช้ไม่หมดอ่ะ
เป็นไง อืมเท่าไหร่
เดือนละ แปดพันบาทแปดพันบาท
มินตันอยู่ได้เหรอแปดพันแล้ว
<laughs> คิดดูนะคิดดูวงไอดอลวงอื่นน่ะเขาก็เริ่มต้นหลักพันกันหมดนี่แปดพันเกือบหมื่นเลย
อืม มินตันอยู่ได้เหรอ <laughs> อ่ะแปดพันเราก็ถือว่าเราไปด้วยใจแล้วกันแต่ว่าเราขอเสนอขายของหน่อยนะ
ขายของอะไร
เผื่อจะเพิ่มค่าตัวให้สักหน่อยเออ
แบบว่าจาก แปดพัน เป็น แปดพันห้าสิบบาท
หน่อยเกิน
ลองคุยคุณสมบัติของตัวเองมาดิ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวถ้าไปแล้วเนี่ยไปบ้านมินตันนะเดี๋ยวจะถูบ้านให้เลยเดี๋ยว
อ่ะ จริงเหรอไปงั้นกลับบ้านกัน
อืม <laughs> ไม่ใช่
ไปเอ้า
หมายถึง
ก็จะได้รู้ไง step แรกจะได้รู้แบบเออควรจะเพิ่มให้จริงหรือเปล่าจะถูบ้านให้นี่คือ
อืม จะได้เพิ่มค่าตัวไง
เป็นเป็นเป็น
ก็สักแบบหมื่นสองอะไรเงี้ย
โดดไปไหมเก้าพันก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะเก้าพันก็ได้อ่ะเดี๋ยวเพิ่มเก็บอึแมวให้ด้วยอ่ะ
อ่า
อ่า
อ่ะถูบ้านเก็บอึแมวเธอคิดฉันเท่าไหร่
หมื่นหนึ่งแล้วกันเลขกลมๆจะได้แบบไม่ต้องคิดเยอะไงแบบมาแปดพันเก้าพันอะไรเอาแบบเลขกลมๆไปเลย
ทำอย่างละพันเลย มันเก็บแค่แบบสามนาทีนะอึแมวอ่ะ
อุ๊ยแต่แมวต้องสองตัวเลยนะ
เก็บทุกวันนะ
เก็บทุกวันดิเก็บทุกวันเออ
อ่าโอเคตอนนี้ดิวกันหมื่นหนึ่งก่อนเดี๋ยวไปคุยกันต่อที่บ้านแบบว่าไป
โอเค
test งานกันก่อนนะคะทุกคนว่ามินเฟย์จะทำได้จริงหรือเปล่า
โอเคได้
ไปเดี๋ยว warp กัน เดี๋ยวเราขึ้นไปคุยกันที่ห้องทำงานแล้วกัน นี่พูดเหมือนดูดีนะคะ
อ่า มีแบบห้องทำงงทำงาน
ไม่มีโต๊ะคอมอยู่สองตัว <laughs> ไปกะปิเร็ววิ่งเดินเดินสิเออมีแมวนำทาง
ไป
โอเคค่ะทุกคนเราก็พามินเฟย์มาถึงที่ห้องแล้วนะคะเด
เย้
นก็เดี๋ยวเรามาสรุปค่าตัวเอ้ยเอสัญญาเออเดี๋ยวเรามาสรุป
ห้าตัวเลยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเรามาสรุปสัญญาที่จะให้มินเฟย์มาทำงานกับมินตันกันนะคะก็คือเงินเดือนเนี่ยหนึ่งหมื่นเออเก็บขี้แมวทำงานบ้านใช่ไหมถ่ายคลิปกับมินตันแต่เอาจริงๆนะมินเฟย์ไม่ต้องทำงานบ้านอะไรให้เขาหรอกแต่ว่า
อุ้ย
มินตันอยากให้มินเฟย์รับสิ่งนี้ไว้
อะไรอ่ะ เฮ้ย
It's beautiful life. 난 너의 곁에 있을게.
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอุ้ย
เออ เออ อ่ะ
อะไรเนี่ย
ให้ดอกไม้ไง
ผู้หญิงให้ดอกไม้กับผู้หญิงเนี่ยนะแล้วคือดอกไม้คือแบบเหี่ยวเหี่ยวแห้ง
อ่ะ คือดอกไม้เนี่ยเราตั้งใจเก็บไว้ให้กับคนอย่าไปหักน้อง เราเก็บไว้ตั้งใจให้คนที่ใช่ที่จะมาถ่ายคลิปคู่กับเรา คือเราเราเรามาตั้งเป็นปี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มินตันอยากให้มินเฟย์รับไว้
ๆเฮ้ย อะไรอีก
หวังว่ามินเฟย์จะรับสิ่งนี้จากเรานะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยแหวน
แหวนไง
โอ๊ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้คือ
ฮะ
moment ไหนเนี่ยคือแกจะขอเขาแต่งงานเหรอ
มินเฟย์ แต่ ถ่ายงานกับเราเถอะนะ ถ่ายงานกับเราเถอะนะ มินเฟย์จะรับมันไหมอะ
รับค่ะ หนูต้องรู้สึกอารมณ์ไหนเนี่ยทุกคน
รับไหมขั้นต่ำสามปีนะ
แล้วเดี๋ยวทำไมทำไมใส่มือขวา
ปกติเขาใส่มือซ้ายกันเหรอ
เออ
เหรอ
แป๊บแป๊บนึงมินตัน เราขอตั้งใจกับ moment นี้แป๊บ แต่งค่ะ แต่งค่ะ เอ้ย ทำค่ะ
เจเดใส่พอดีเป๊ะเลยอ่ะ
แต่งงาน เอ้ย ทำงาน ได้ทำงานแล้ว
อ๋อได้ทำงานแล้ว ส่วนเรื่องสินสอดอ่ะเอ้ยเงินเดือน มินเฟย์ไม่ต้องเก็บขี้แมวหรือว่าทำงานบ้านให้เขานะ มาถ่ายคลิปกับเขาบ่อยๆก็พอ
เอ้ย
อ่ะล่วงหน้าล่วงหน้า
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เงินเดือนไงล่วงหน้า
ทำไมทำไมมันเยอะจังให้เขาเท่าไหร่เนี่ย
นับนับเองนับเอง
เดี๋ยวมินเฟย์ขอนับก่อนนะคะทุกคนว่ามันได้เท่าไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สองหมื่นห้า เฮ้ย มันเยอะไปหรือเปล่า
ไม่ก็แบบว่า
อย่าตบไขมันเขา
ขอให้ ขอให้มินเฟย์มาถ่ายคลิปกับเขาบ่อยๆยอดวิวแบบขอแบบล้าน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 เลยอะไรเงี้ยกับขอรูป service service ที่ไม่มีใครเคยเห็นให้เราทุกเดือน
รูป service ทำไมต้องทำหน้าหื่นนะ
หยอกหยอกหยอกนะคะหยอกโอเคนะจับมือ shake hand ทำงานดิว
ดิว
สัญญาขั้นต่ำสามปี
สัญญา เย้ทุกคนคืออันเนี้ยเดี๋ยวมินเฟย์ขอเล่านิดนึงได้ไหมคือ
อะไร
คือก่อนหน้าเนี้ยเขาอะเคยไปสมัครงานที่แบบ
อือฮึ
ตามห้างใช่ป่ะที่มันจะได้แบบชั่วโมงละเออแบบสี่สิบเจ็ดบาทเออเออพวกพาร์ทไทม์อะไรพวกเนี้ยคือเขาไปสมัครทุกร้านเลยเว้ยไม่ไม่รับสักร้านอะเดินตั้งแต่แบบหน้าห้างยันแบบสุดห้างไปขอทุกร้านอะไม่ไม่มีร้านไหนรับ
อืม พาร์ทไทม์ปะหรือว่า อ๋ อ ร้านร้านอะไรร้านร้านอาหาร
มันก็มีแค่ร้านอาหาร
อ๋อ
พาร์ทไทม์มันก็มีแค่ร้านอาหารเออนั่นแหละแบบ
อ๋อ ไม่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 รู้ไม่รู้ก็เลยถามเป็นความรู้นะ
เออแล้วแล้ววันนั้นอะคือไม่รู้ว่าทำไมไม่รับอะเออเดี๋ยวติดต่อกลับไปนะคะแต่สุดท้ายก็แบบ
อ๋อ
ไม่รับอะเฮ้ยทำไมอะสงสัยแบบวันนั้นแต่งตัวแบบว่าโลลิไปหน่อย
มินเฟย์คิดว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงไม่รับ
น่าจะน่าจะแบบว่าดูแบบหยิมทำอะไรไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยเอ้ยล้างจานจับเศษอาหารไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะอ่ะ อ่ะทำล้างจานเป็นไหม
เป็น
ทำงานบ้านเป็นปะ
เป็นเขาทำได้ทุกอย่างอะ
หอมแก้มเขาเป็นปะหยอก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 เพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกันแซวแซวเล่น
เออเป็นไง อย่าอย่าอย่าคิดลึกนะอย่าคิดลึกนะ เออแล้วทีเนี้ยมินตันคือวันนั้นอะไอ้วันที่สามสิบเอ็ดใช่ปะก็มาเจอมินตันที่ร้านสร้อยใช่ปะไอ้สร้อยอันเนี้ยคือตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะก็แบบแค่อยากถ่ายรูปด้วยเฉยๆก็เลยยืนรอแบบสองชั่วโมงอะไรก็ยืนรอไปแล้วแบบ
อืม อือฮึ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอถามหน่อยแรงจูงใจอะไรทำไมถึงรอนานขนาดนั้น
อยากถ่ายรูปด้วยอยากเจอมานานแล้วคือแบบ
อ๋อ
มันมีคนทักมาเยอะไงว่าแบบหน้าเหมือนกันก็เลยแบบอยากถ่ายรูปดูแบบมันเหมือนกันจริงเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพอได้ไปรอมินตันวันนั้นใช่ปะไม่คิดว่าจะได้มาทำงานกับมินตันวันเนี้ยแล้วคือแบบงานแรกของเขาใช่ไหม
อืม อ๋อ อืม
เงินเดือนแบบก้อนแรกของเขาอ่ะมันเกินคาดมากอ่ะแล้วคือแบบได้จากคนที่เขาชอบอ่ะแล้วแบบ
อืม อืม
พูดอะไรอ่ะ
โอ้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 อยู่ด้วยกันนานๆนะทำด้วยกันยาวๆก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องขั้นต่ำสามปีก็ได้ เห็นปะ
ดีใจอ่ะดีใจ
ให้ต่อไว้ไหม
ไหวไหว
โอเคค่ะก็คลิปสู่ขอมินเฟย์มาเป็นพิธีกรประจำช่องมินตันดิ๊งด่องก็สำเร็จนะคะทุกคน
<laughs> เย้
เดี๋ยวทุกคนก็ต้องรอติดตามดูนะคะว่าพวกเราสองคนเนี่ยจะทำคลิปอะไรออกมาให้ทุกคนดูอีกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์เยอะๆนะคะ
ช่วยดูคลิปมินเฟย์เยอะๆนะคะมินเฟย์กลัวยอดวิวน้อยแล้วกลัวโดนหักเงินเดือน
ใช่ถ้ายอดวิวไม่ถึงแสนโดนหักพันหนึ่ง คลิปละพัน
ดูกันเยอะๆนะ <laughs> อย่าให้เขาโดนหักเงินเดือน
ต่อไปอ่ะมินตันจะพยายามลงคลิปให้บ่อยๆทุกคนต้องมาดูด้วยนะไม่ใช่ดูแต่มินเฟนนะดูมินตันด้วยนะคะ
เย่
ไปละค่ะบ๊ายบายคลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงแค่นี้ก่อนบริษัทดิ๊งด่องก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะแบบว่าจะพยายามทำให้ทุกคนที่ดูช่องมินตันดิ๊งด่องเนี่ยอิ่มเอมมากขึ้นนะคะก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะคะปีหกสี่ปีใหม่ต้อง
ปังปัง
เปลี่ยนใหม่เย้ ปรบมือต้อนรับสมาชิกใหม่
เย้ แวะมาดูช่อง dingdong ของพวกเรากันเยอะๆนะคะ
แวะมาดูช่องดิงดองของพวกเรากันเยอะๆนะคะ เออเน่จัง